สวัสดีครับ เช้านี้ Pisit ก็มาซื้อยา ที่ เหมือนเป็นตลาดนะ เป็นตลาดการค้า หน้ามหาวิทยาลัย ตรงนั้นหรือเปล่า หน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร มองไม่เห็น ก็มีร้านค้าเยอะแยะเลย ร้านมะเหมี่ยวเชียงราย เอ๊ะ มะหล่าเชียงราย พิซซ่าเวียดนาม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก แล้วก็มาซื้อยาที่ ร้าน ปัญญาฟาร์มาซีได้ยาเรียบร้อยแล้ว กลับแล้วนะครับ สวัสดีครับ